โรสแมรี่ที่สมบูรณ์แบบนี้ก็ต้องยกความดีความงามให้กับดินใบก้ามปูเนาะจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการปลูกโรสแมรี่ให้ได้พุ่มงามๆแบบนี้เนาะจ้า โรสแมรี่พุ่มใหญ่จั่งซี้ปลูกมาแล้วสี่ปีจ้ะ เพิ่งได้ต้นส่ำนี้ มื้อนี้สิมาเปลี่ยนกิ่งชำที่ชำไว้ ลงในกระถางใหญ่ใบนี้จ้ะ ใส่ดินที่ว่าหมักไว้จากใบไม้ปลูก เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้รากโรสแมรี่ชอนไชหากินธาตุอาหารได้ง่าย อันนี้ก็สิเปลี่ยนลงไปจ้ะ โรสแมรี่เป็นพืชที่ว่ามักดินโปร่งๆ บ่มักให้น้ำขัง ใส่ไปให้เต็ม ใส่ให้เต็มแล้วก็กดลงจ้ะ พอเฮ็ดแล้วเราก็สิได้ประมาณนี้จ้ะ บัดนี้ก็ท่าใส่ปุ๋ย แล้วก็รดน้ำ รดน้ำก็สามสี่มื้อรดเทื่อหนึ่งจ้ะ เพราะว่าโรสแมรี่ก็บ่ค่อยมักน้ำปานใด การใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยส่วนหลายก็สิใส่ขี้ ขี้แพะหมักกับขี้งัวหมักเนาะจ้ะ อุ่มงามงาม